ย้านเด ย้านบุญบ่สมดุลเจ้า ย้านผักกะเดา ขมขมบ่สมลาบไก่
มาครับวันนี้ เราได้เป็ดมาครับ นี่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วจะมาทำ ต้มเป็ดใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราก็ใส่ตะไคร้ มีตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใบมะขามอ่อนนะครับใส่ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเราใส่เป็ดแล้วก็มาปรุงกันนะครับผมไปดูกัน น้ำเดือดแล้วนะครับเครื่องเทศออกแล้วเครื่องสมุนไพรเราออกเราใส่เป็ดไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยเป็ดเราหั่นเรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะครับ นี่ เป็ดเราจะต้มนาน ระยะระยะหนึ่งนะเพราะว่ามันจะเหนียวเหนียวนิดนึง ไป ช่วงนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับ ผงชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลาย รสดีนะครับ ใส่ไป ทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำปลาร้านะครับสูตรนี้จะใส่น้ำปลาร้าหน่อยนะ เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วนะครับหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเติมน้ำปลาเพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงไม่ต้องเยอะมาก ไป นะเดี๋ยวเราใส่ มะเขือเทศ หัวต้นหอมแล้วก็รากผักชีไปนะครับ มะเขือเทศก็จะเพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะแต่จริงๆใบมะขามอ่อนมันก็เปรี้ยวแล้วล่ะ เราเพิ่มขึ้นมาเพิ่มระดับความเปรี้ยวมานิดนึงครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วเราชิมรสกันนะครับเมื่อใกล้ได้ที่แล้ว มาครับ เดือดได้ที่แล้วนี่ เนื้อเป็ดแล้วก็น่าจะเปื่อยละ เฮ้ย เชียร์หมูติดมาจังไง <laughs> นะชิมรสชาติกัน หมูมาไงวะ อ่ะ อืมโอเคครับนัวอร่อยเปรี้ยวได้ที่ สุดท้ายนี่ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็ ชีฝรั่งนะครับใส่ไป จบนะครับเป็นอันเป็นเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะ เรียบร้อยต้มเป็ด สูตรสหายสายเมานะครับ ไปชิมกัน
ย้านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้บ่ปากลงดิน
น้ำตาหน้าด้าน บ่ย้านเจ้าของอยากอาย เป็นลูกผู้ชายฮ้องไห้ให้
เรียบร้อยครับ นี่ ต้มเป็ดนะครับ ใส่กันและกัน <laughs> ซดน้ำก่อน อืมโคตรอร่อยเลย มันได้ความเปรี้ยวจากใบมะขามนะครับ ก็แซ่บเลยไป โอ้ คนท้องวาบ มากับแก้มได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ลุย อืม เนื้อนุ่มมาก อืม เหมือนเดิมนะครับวิธีการทำ ลงให้ในช่อง YouTube นะครับ สหายสายเมานะครับ ไปดูกัน อืม อร่อย อืม ไปทำกัน แค่นี้กินข้าวก่อนสวัสดี